สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับเกม HimmapanMarshmello Saga เลือกเป็นอันคลาสสิกก่อนแล้วกันเป็นไข่มัชเมลโล่ เริ่มต้นจากไข่ที่มาอ๋อมีประวัติด้วยไหนดูซิสามารถใช้เหรียญหรือเพชรเลือกไข่ได้1อัน อ๋ออันนี้ต้องเติมเงินซื้อ โอเคครับงั้นเราไปที่ไข่เริ่มต้นกันนั่นแหละเราต้องจดหน้าจอเหรอไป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  วู้ฮู้ Hi น้องไม่เหมือนก้อนปูนนะครับนี่ตั้งชื่อเลยน้อง กี้ ไป สวัสดีครับน้องกี้ไหนอุ้ยรูปได้ด้วย อ๋อ แล้วเราทำอะไรได้ครับให้น้องทานข้าวเหรอ อาหารแต่ละชนิดจะมีผลต่อพฤติกรรมการเติบโตของน้อนๆโอ้ยลดความหิวดูรายละเอียดของน้อนได้ในสถานะรูปหน้าปัด แล้วรูปหน้าปัดอยู่ไหนข้างบนนี้เหรอตอนนี้เรายังไม่มีเงินอ๋อเรามีเงินอยู่ 3,000 บาทให้น้องทานปลาแล้วกันน้องจะได้ฉลาดฉลาด <laughs> โอเคนี่รูปหัวใจ ค่าความสุขวงเล็บหัวใจสามารถเพิ่มเติมได้การลูบหัวน้อนหรือการโยนบอลปล่อยยิงฉุบหรือดูดวงกับน้อนๆอุ้ยมีดูดวงด้วยเหรอ เดี๋ยวสิกดที่หน้าจอค้างไว้เพื่อเริ่มเสี่ยงเซียมซีจัดไป จ่ออ้าวน้องอย่าลืมอธิษฐานนะครับแมว ว้าว โอเคไหนต่อไปเรามีทำอะไรได้อีก การเล่นมินิเกมกับน้อนๆช่วยเสริมค่าทักษะต่างๆและบางกิจกรรมยังช่วยให้น้องๆลดน้ำหนักได้ด้วยดูรายละเอียดของน้อนได้ในรูปหน้าปัดข้างบนสินะไหนเราลองมากระโดดเชือกกัน ฮึบ โอ้ย
อุ้ยอย่างนี้ได้ทั้งวันอะ มา
Easily easily อุ๊ยอ๋อแล้วตรงนี้ก็จะลดลงนะครับอ๋อแล้วน้องก็จะหิวหรือว่าเราทำยังไม่หิวกันนะน้อง103กิโลนี่คือเฟิร์มเหรอไฟนอนทำให้พลังงานฟื้นฟูเร็วขึ้นอ๋อโอเคอันนี้ทำอะไรเอ่ย baby ยังไม่มีอะไรพรสวรรค์ตะกะเหรออ๋อตรงนี้ก็จะมีพรสวรรค์และมีพฤติกรรมหลักแหลมด้วยเนี่ยกินปลาน้องก็เลยหลักแหลมถูกไหมเนี่ยอันนี้คืออะไรดินแดนนะซิมโดดินแดนอ๋อไหนดูสิ อุ้ย เฮ้ยแล้วสู้ไงอะ ไม่นะสู้ เฮ้ยสองอันว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอ้เราสุ่มได้ไหม เลือกได้ไหมว่าข้างบนหรือข้างล่างโอ้โห อ่อนไปนะแก๊งบังไฟอ๋อแล้วหัวใจกับข้ากินงั้นให้น้องกินว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่นะครับทุกคน อุ้ย ปิงปองอุ้ยทำหน้า <laughs> ไม่ดูสิอันนี้คืออะไรนี่ก็จะเป็นการซื้อของซื้อไอเทมภายในเกมเหรอ Marshmallow Candy Water Candy Earth Candy อ๋อคู่มือการเลี้ยงน้องเบื้องต้นไหนดูสิ ไหนดูซิวันนี้เราจะได้เห็นน้องอึหรือเปล่า โอเค โอเค น้ำสีฟรุ้งฟริ้งก็คือเหมือนเป็นการสุ่มตัว shiny ออกมาในโปเกมอนนะฮะ เรามาออกกำลังกายกันต่อดีกว่า มา วิ่งสัมผัสกับหน้าจอเพิ่มความเร็วบอกครับ อ้าว อุ้ยเกมเด็กๆเกมเด็กๆเท่านั้นแหละ ขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้น้องก็หมดพลังงานแล้วนะครับ ให้น้องนอนก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย